หลักของเราคืออะไรครับ
อ่าครับคือ ศาลเจ้าฮกฮั้วเก็งนี้เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยที่ ชาวจีนผู้โจอพยพจากเมืองจีนเข้ามาเลยได้เชิญ องค์องค์เทพเข้ามาประดิษฐานที่นาบอน ครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อน ส่วนมากเขาจะนิยมมาขอพรขอโชคขอลาภขอ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเหมือนสมมุติว่าการจะ จับไทยขึ้นมาคู่หนึ่งจะมาแต่งงานเขาจะมาถามถามไปกองดูว่าดวงเขาจะสมพงกันไหมอ่าถึงเวลาจะไปซื้อสวนหรือว่าจะสร้างบ้าน เขาจะมาถามว่าเออไปทำได้ไหมถ้าองค์แป๊กงบอกว่าทำได้เขาก็จะไปทำ สิ่งที่เขาไปทำส่วนมากจะประสบความสำเร็จ ครับนะองค์แป๊กงนี้เป็นองค์ที่เขาเชิญมาจาก ฝั่งมาเลเซียคือชาวจีนอพยพเข้ามาอยู่มาเลเซีย เมื่ออพยพเข้ามาอยู่มาเลเซียแล้ว มีชาวจีนที่อพยพเข้ามาอยู่เมืองไทยเขาก็เลย พาเข้ามาที่นาบอน ครับไอ
แก้บนยังไงคะแก้บนพอเราประสบความ
แก้บนส่วนมากเขาเมื่อก่อนอ่ะเขาจะบนว่าถ้าประสบความสำเร็จเขาจะถวายงิ้วให้หนึ่งคืน ที่นี่มาจัด เรื่องงานประจำปีของศาลเจ้านี้จะอยู่ตรงกับวันไหว้พระจันทร์จะมี งิ้วอยู่ห้าวันห้าคืน ครับส่วนมากเขาประสบความสำเร็จเขาก็จะมาแก้บนให้บางคนก็มาบนเรื่องจะให้หมูย่างให้หมูอย่างนี้อ่า ทีนี้พอหลังจากนั้น อยู่มาก็คนจีนมาช่วยกันนี่บูรณะเป็นรอบที่สามแล้ว ครับทีนี้ ตอนปีสองห้าสองห้าสองแปด ชาวนาบอนเขาก็ มารวมตัวกันว่าเราจะต้องให้เป็นหนึ่งเดียวกันคือให้สิ่งที่คนจีนเขาสร้างมาให้เป็นมูลนิธิ ถึงตรงนี้จะขึ้นกับมูลนิธิบุญประทีปนาบอนครับ บุญประทีปนาบอนตอนนี้คือผมจรูญสุทธิจุฑามณีเป็นประธานและนี่คืออัฐกรเป็นผู้อาวุโส
ได้ครับขอบคุณคร
ครับ
ขอบพระคุ
ับ
ครับ
ณค่ะ
เออถามถาม
เขาถึงบอกว่าจีนนาบอนนี่รวย
นิดนึงครับของนาบอนเองเนี่ยเรามีจุดเด่นแล้วก็ยังไงบ้างให้เชิญชวนหน่อยครับ